ข่าวล่าสุด ยิ่งลักษณ์โอด เดือนเดียวโดนปปช.ชี้มูลถึงสองคดี ยิ่งลักษณ์โพสต์ข้อความแจงรถโชว์ สองร้อยสี่สิบ ล้าน ตัดพ้อปปช.มีมติชี้มูลความผิด เดือนเดียวสองคดี แนะปปช.ควรให้ความสำคัญตรวจสอบ การทำงานของรัฐบาลด้วย ลั่นไม่อยากให้ความยุติธรรมต้องเลือกข้าง ยิ่งลักษณ์ออกมาโพสต์ชี้แจง หลังจากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.โดยนายนิวัฒน์ชัย เกษมมงคล โฆษกปปช.ออกมาแถลงข่าวชี้มูลความผิด นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี พร้อมพวกอนุมัติ และดำเนินการจัดนิทรรศการ การสัมมนา และการโฆษณาประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการรถโชว์ สร้างอนาคตไทย ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ วงเงิน สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท โดยมิชอบ ล่าสุด นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กส่วนตัว ชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตร ระบุว่า ดิฉันได้เห็นข่าวที่คณะกรรมการป้องกัน และปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.มีมติชี้มูลความผิด เรื่องดำเนินการจัดนิทรรศการ การสัมมนา และการโฆษณาประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข้อมูล เกี่ยวกับโครงการโรดโชว์ สร้างอนาคตไทย ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ วงเงิน สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท โดยมิชอบนั้น ทำให้ดิฉันเกิดความสงสัย และขอตั้งข้อสังเกตกับคณะกรรมการปปช.ว่ามีความขยันในการเร่งรัดคดีดิฉันฝ่ายเดียว เพราะภายในเดือนนี้เดือนเดียว ปปช.ก็มีการชี้มูลความผิดกับดิฉันถึงสองคดีติดๆกัน โดยวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชี้มูลเรื่องการใช้อำนาจโอน นายถวิลเปลี่ยนศรี เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช.ให้มาดำรงตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ฝ่ายข้าราชการประจำโดยมิชอบ เมื่อวานที่ผ่านมาก็ถูกชี้มูลในคดีนี้อีก ซึ่งผิดกับคดีที่ฝ่ายรัฐบาลปัจจุบันถูกร้อง และขอให้ปปช.ตรวจสอบดู เหมือนปปช.จะให้ความเป็นธรรมกับรัฐบาลปัจจุบันมากเป็นพิเศษ ในหลายคดี ทั้งๆที่เป็นคดีที่สังคมเกิดข้อกังขา และตั้งข้อสงสัยมากมาย กับการทำหน้าที่ของปปช.และผลการพิจารณาหลายคดี ก็ค้านกับความรู้สึกของประชาชน ยิ่งลักษณ์โอด เดือนเดียวโดนปปช.ชี้มูลสองคดี วันนี้แทนที่ปปช.จะให้ความสำคัญ กับการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล โดยเฉพาะการจัดสรรงบประมาณ และการใช้จ่ายเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ที่กำลังได้รับความเดือดร้อน ทั้งจากปัญหาทางเศรษฐกิจ ปากท้อง และปัญหาโควิด สิบเก้า ที่รอการแก้ไข แต่กลับมาเร่งรัด เร่งรีบกับคดีของฝ่ายที่เห็นต่าง และคิดว่าอยู่ตรงข้ามกับรัฐบาล สำหรับคดีแรก กรณีการย้ายนายถวิล ดิฉันมิได้เจตนาที่จะกลั่นแกล้งผู้หนึ่งผู้ใด เพราะการที่คณะรัฐมนตรีหรือรัฐบาลหนึ่งรัฐบาลใด ใช้อำนาจโยกย้ายข้าราชการ โดยเฉพาะผู้ปฏิบัติหน้าที่งานด้านความมั่นคง ซึ่งต้องเป็นที่เชื่อถือ และไว้วางใจของรัฐบาลทุกรัฐบาลที่ได้กระทำการ ซึ่งหลังจากที่ดิฉันหมดหน้าที่รัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็มีการโยกย้ายข้าราชการอย่างมากมาย แต่กลับไม่มีความผิด เพราะมีมาตรา สี่สิบสี่ คุ้มครอง และคดีนี้มาจากการที่ศาลรัฐธรรมนูญ ตัดสินเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อให้ดิฉันพ้นจากหน้าที่ความเป็นนายกรัฐมนตรี และวันรุ่งขึ้น แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปปช.ก็ชี้มูลเรื่องคดีจำนำข้าวโดยเร่งรัด ต่อมาเดือนเดียวกัน วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้มีการปฏิวัติรัฐประหารเกิดขึ้น จนทำให้เกิดปัญหามาจนถึงทุกวันนี้ ที่ประชาชนต้องเรียกหาความยุติธรรม และประชาธิปไตยไม่จบสิ้น ส่วนเรื่องจัดทำโครงการรถโชว์สร้างอนาคตไทย สืบเนื่องจากรัฐบาลของดิฉัน เสนอนโยบายสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูง และโครงสร้างพื้นฐานอีกหลายเรื่อง โดยการออกร่างพระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลัง กู้เงิน เพื่อการพัฒนาโครงการพื้นฐาน ด้านคมนาคมขนส่งของประเทศ พุทธศักราช จุดจุดจุด หรือที่เรียกว่าร่างพรบเงินกู้สองล้านล้าน เป็นโครงการที่ทำให้เกิดการรับรู้ และรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนทั่วประเทศ ซึ่งเป็นนโยบายที่ถูกต้อง เป็นประโยชน์กับบ้านเมือง ไม่มีเรื่องทุจริตประพฤติมิชอบใดๆ ต่อมารัฐบาลชุดปัจจุบันก็นำโครงการนี้มาดำเนินการต่อ และวันนี้รัฐบาลปัจจุบันก็จำเป็นต้องออกนโยบายโครงสร้างพื้นฐาน สามล้านล้าน ซึ่งมากกว่ารัฐบาลดิฉัน โดยปราศจากการท้วงติงหรือการตรวจสอบจากปปช.ทุกวันนี้ดิฉันใช้ชีวิตอย่างเงียบๆ ในต่างประเทศอย่างปุถุชนคนทั่วไป แต่ยังต้องมาถูกกล่าวหาในทางอาญาสองเรื่องติดต่อกันในเวลาไม่ถึงเดือนอีก เพื่อให้มีการพิจารณาคดีลับหลังดิฉันทำให้อดคิดไม่ได้ว่าสถานการณ์บ้านเมืองในวันนี้ช่างสอดคล้องหรือเหมือนกับความโชคร้ายในชีวิตของดิฉันที่โหยหาความยุติธรรมว่าเมื่อไหร่จะเกิดขึ้นกับบ้านเมือง อันเป็นที่รักของดิฉันเช่นกันเสียที ดิฉันไม่อยากให้ความยุติธรรมต้องเลือกข้างความยุติธรรมต้องไม่เหลื่อมล้ำถ้าเป็นนักการเมืองหรืออดีตนักการเมืองฝ่ายหนึ่งทำอะไรก็ผิดเสมอแต่อีกฝ่ายทำอะไรไม่ผิดเลยซึ่งขัดต่อหลักนิติธรรมเสียแล้วไม่วันใดก็วันหนึ่งความศรัทธาความเชื่อมั่นต่อคณะกรรมการปปช.อาจหมดสิ้นไป ด้านนายสุรนันท์เวชชาชีวะอดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรีโพสต์ข้อความชี้แจงบนเฟซบุ๊กส่วนตัว ว่าตามที่คณะกรรมการปปช.ได้แถลงกรณีการดำเนินการจัดนิทรรศการการสัมมนาและการโฆษณาประชาสัมพันธ์เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบคมนาคมขนส่งของประเทศ ให้แก่สาธารณชนทราบภายใต้ชื่อโครงการโรดโชว์สร้างอนาคตไทย ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ โดยมิชอบ โดยมีผมซึ่งดำรงตำแหน่งเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในช่วงวันเวลาดังกล่าวเป็นผู้หนึ่งที่ถูกชี้มูลความผิดเป็นผู้ถูกกล่าวหาโดยคณะกรรมการปปช.ด้วยนั้นผมขอยืนยันว่าการดำเนินการใดๆในตำแหน่งหน้าที่เลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ใจและด้วยความระมัดระวังอย่างรอบคอบยึดถือกฎหมายและระเบียบรวมถึงนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งมั่นและคำนึงถึงประโยชน์ของรัฐและประชาชนเป็นที่ตั้ง การปฏิบัติหน้าที่ของผมในส่วนที่เกี่ยวกับขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้างทุกอย่างเป็นไปตามระเบียบว่าด้วยการพัสดุพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ผมได้ยึดถือและปฏิบัติตามระเบียบและกฎหมายอย่างเคร่งครัดทุกประการ ทั้งนี้ภายหลังที่ผมพ้นจากตำแหน่งแล้วได้มีการตรวจสอบจากคณะกรรมการติดตามและตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐ คตร.และสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีข้อสรุปว่าการจัดจ้างดำเนินโครงการรถโชว์สร้างอนาคตไทย ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ ถูกต้องเป็นไปตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีและได้อนุมัติเบิกจ่ายงบประมาณตามโครงการดังกล่าวโดยไม่มีหน่วยงานใดทักท้วง ปปช.ชี้มูลความผิดยิ่งลักษณ์ สุรนันท์ นิวัฒน์ ธำรง คดีหัวประมูลจัดอีเวนต์ สองร้อยสี่สิบ ล้าน ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.
นายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคล โฆษกปปช.แถลงข่าวชี้มูลความผิด นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี พร้อมพวก อนุมัติและดำเนินการจัดนิทรรศการ การสัมมนา และการโฆษณาประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการโรดโชว์ สร้างอนาคตไทย ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ วงเงิน สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท โดยมิชอบ ทั้งนี้ ปปช.มีมติเอกฉันท์เจ็ดเสียง ชี้มูลความผิด นายสุรนันท์เวชชาชีวะ เมื่อครั้งดำรงตำแหน่ง เลขาธิการนายกรัฐมนตรี ส่วนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร เมื่อครั้งดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรี ปปช.มีมติเสียงข้างมาก ห้าต่อสอง เสียง ชี้มูลความผิด และมีมติเสียงข้างมาก หกต่อหนึ่ง เสียง ชี้มูลความผิด นายนิวัฒน์ธำรง บุญทรงไพศาล เมื่อครั้งดำรงตำแหน่ง รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ส่วนบริษัทสื่อมวลชนสองแห่ง และผู้มีอำนาจกระทำการแทนนั้น ปปช.มีมติเสียงข้างมาก สี่ต่อสาม เสียง ชี้มูลความผิด ฐานสนับสนุนการกระทำความผิดดังกล่าว ขณะที่กลุ่มข้าราชการ และเจ้าหน้าที่รัฐนั้น ปปช.มีมติให้ข้อกล่าวหาตกไป สำหรับคดีนี้มีผู้ที่ถูกกล่าวหา มีทั้งนักการเมือง ข้าราชการ และเอกชน สิบเจ็ด ราย โดยแบ่งเป็นกลุ่มนักการเมือง จำนวน สาม ราย ประกอบด้วย นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี นายสุรนันท์เวชชาชีวะ อดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ในรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร และนายนิวัฒน์ธำรง บุญทรงไพศาล อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กลุ่มข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐ จำนวน เก้า ราย ที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำราคากลาง และจัดซื้อจัดจ้าง และกลุ่มเอกชน จำนวน ห้า ราย จากบริษัทที่ประกอบธุรกิจ ส่วนสื่อมวลชน แบ่งเป็นถูกกล่าวหาในนามนิติบุคคล สอง แห่ง ถูกกล่าวหาในนามผู้ถืออำนาจ กระทำการแทนบริษัท สอง ราย และผู้บริหารบริษัท หนึ่ง ราย ทั้งนี้ กรณีการจัดงานจัดอีเวนต์ดังกล่าว บริษัทสื่อมวลชน สอง แห่ง ปรากฏรายชื่อเป็นผู้รับว่าจ้าง โดยรายแรกได้รับงาน หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท รายที่สอง ได้ หนึ่งร้อย ล้านบาท ซึ่งในขั้นตอนการดำเนินงาน สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน สตง ได้ทำหนังสือถึงสำนักเลขาธิการ นายกรัฐมนตรี สลน เพื่อขอให้ทบทวนการจ่ายเงิน ว่าจ้างจัดงานประชาสัมพันธ์โครงการดังกล่าว ให้กับบริษัทเอกชนทั้งสองราย โดยให้เหตุผลว่า เนื่องจากร่างพรบ ให้อำนาจกระทรวงการคลัง กู้เงินเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคมนาคมขนส่งของประเทศ พุทธศักราช จุดๆๆ หรือร่างพรบเงินกู้ สองล้านล้าน ที่รัฐบาลนำมาใช้เป็นวัตถุประสงค์หลัก ในการจัดงานประชาสัมพันธ์ดังกล่าว